วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศประชาชนเดินทางเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะขณะที่ประชาชนที่มาสักการะพระเขี้ยวแก้วค่ะได้เชิญชวนให้ประชาชนที่เป็นพุทธศาสนิกชนมาร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุกันอย่างต่อเนื่องค่ะ บรรยากาศในช่วงเช้านะคะพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะก็เต็มไปด้วยพลังแห่งความศรัทธาและความปลาบปลื้มใจของประชาชนที่ได้มีโอกาสสักการะอย่างใกล้ชิดนะคะช่วงเช้าเนี่ยแม้ว่าแสงแดดจะแรงแต่ว่ายังมีลมเย็นๆเพื่อให้ผ่อนคลายจากความร้อนค่ะนอกจากนี้ทุกวันในช่วง 10 โมงเช้าและ 16 นาฬิกาก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยมีพระสงฆ์จำนวน 10 รูปและมีการแสดงพระธรรมเทศนาในทุกวันพระโดยประชาชนที่ได้มาสักการะพระเขี้ยวแก้วต่างเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนเดินทางมาสักการะพระเขี้ยวแก้วเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตค่ะ
เรียนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ แม่ชีได้มาสักการะ พระเกี้ยวแก้วก็รู้สึกประทับใจ รู้สึกมีความ อบอุ่น แล้วก็ซาบซึ้งใน พระพุทธคุณ ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้กราบ พระเขี้ยวแก้วเวียนพระทักษิณจึงขอเรียนเชิญทุกๆท่านได้มาสักการะ พระเขี้ยวแก้ว เพื่อเป็นมงคลของทุกท่าน
รู้สึกภูมิใจและดีใจที่ได้มาสักการะเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่เราตั้งใจไว้อย่างมากนะคะและก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมา ร่วมสักการะนะคะเพราะว่าไม่ได้มีกันบ่อยๆนานๆจะได้สักการะสิ่งที่อันเป็นมงคลมหามงคล ของเราค่ะเป็น สุดยอดของชีวิตแล้วค่ะที่ได้มาสักการะในวันนี้ค่ะ
ประชาชนนะคะยังสามารถเข้ากราบสักการะได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะเริ่มกันตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะคะณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงมีการจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไว้คอยบริการมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตลอดการเข้าชมพร้อมขอความร่วมมือแต่งกายด้วยชุดสุภาพเรียบร้อยงดเว้นชุดสีดำพร้อมขอให้พกบัตรประชาชนหรือว่าหนังสือเดินทางมาด้วยค่ะ